งานคอมมาร์ท ไทยแลนด์ ครั้งที่ ห้าสิบสี่ จัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตั้งแต่ สิบ นาฬิกา ถึง ยี่สิบเอ็ด นาฬิกา ณ ไบเทคบางนา Event Hall EH เก้าสิบแปด เก้าสิบเก้า มาดูรายละเอียดของงานกันนะครับ งานคอมมาร์ทเป็นงานแสดงสินค้าไอทีและนวัตกรรมทางด้านเทคโนโลยี ซึ่งเป็นงานเดียวที่มีครบทุกตัวเลือกจบในที่เดียว โดยบรรยากาศภายในงานคอมมาร์ทจะพบกับสินค้าไอทีและเทคโนโลยีมากมาย ไม่ว่าจะเป็นโน้ตบุ๊ก พีซี มือถือ แกดเจ็ต อุปกรณ์เสริม และอื่นๆอีกมากมาย โดยงานคอมมาร์ท ไทยแลนด์ ครั้งที่ ห้าสิบสี่ จะเริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยเวลางานจะจัดตั้งแต่ สิบ นาฬิกายาวไปจนถึง ยี่สิบเอ็ด นาฬิกาของทุกวัน ณ ไบเทคบางนา Event Hall EH เก้าแปด เก้าเก้า หากต้องการไปชมงาน Commart Thailand ครั้งที่ ห้าสิบสี่ ต้องไปที่ไบเทคบางนานะครับ ซึ่งการเดินทางไปยังไบเทคบางนา มี สาม ทางเลือกนะครับ ทางเลือกที่ หนึ่ง ไปรถไฟฟ้า บี ที เอส ลงสถานีบางนา ทางออกที่ หนึ่ง เข้าสู่ประตูถนนสุขุมวิท ทางเลือกที่ สอง นะครับ ไปรถประจำทางมีหลายสายให้เลือกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสาย สามแปด สี่หก สี่แปด หนึ่งสามสอง หนึ่งสามสาม หนึ่งสามเก้า หนึ่งแปดศูนย์ ห้าห้าสอง สาย สอง ยี่สิบสาม สี่ห้า หนึ่งศูนย์สอง หนึ่งหนึ่งหก สี่สอง ห้าศูนย์เจ็ด ห้าหนึ่งหนึ่ง ห้าหนึ่งสาม ห้าสามหก ห้าสี่สี่ และอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ สามารถเดินทางไปรถยนต์ส่วนตัว และมีที่จอดรถให้มากมายนะครับ และทั้งหมดนี้ก็เป็นงาน Commart Thailand ครั้งที่ ห้าสิบสี่ และถ้าหากว่าเพื่อนๆ ได้ไปเที่ยวงานนี้แล้ว ก็อย่าลืมมาคอมเมนต์ด้านล่างของคลิปนี้ คอมเมนต์กันมาเยอะๆเลยนะครับ แล้วก็สุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้ช่องของเราด้วยนะครับ และก็อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนว่ามีคลิปใหม่ๆ ออกมากันแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องลากันไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปถัดไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ